เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เลื่อยเฮาหลุดเฮ่ไปแต่เลอเนาะบาดนี้เสือ โอ้ละเอ็ดนั่นเหลอเนาะ
เจ้าทำของหายหรือเปล่าพี่บ่าว
แม่นละเบ้อ
เป็นของมีคมใช่หรือไม่
เอ้าเจ้าหูได้แนวเลอน่ะ
รู้สิเพราะเมื่อกี้มันบาดหัวแม่ตีนข้า
ฮะ
แห่ ของเจ้าใช่อันนี้ใช่หรือไม่
ฮึมีแม่น
งั้นอันนี้ใช่หรือเปล่า
ฮึมีแม่น
งั้นต้องเป็นอันนี้แล้วแหละ อันนี้ใช่หรือเปล่า
แม่นแล้วละเบ้อ
ข้ามีรางวัลตอบแทนความดี เอาไปเลย ทั้งสามอันเลย ฮึเอาไปพี่บ่าว
โอ้ยมันหลายโพดนะเฮาจะได้อันเดียวก็พอแล้วนะ
อันเดียว
ฮะ
ถ้าจะเอาอันเดียว อันนี้แหละ คุ้มที่สุดเหมาะกับรางวัลคนดีอย่างเจ้า
Nakita เลื่อยโซ่แบตเตอรี่ สิบสอง นิ้ว สองร้อยแปดสิบแปด โวลต์ ออกแบบเหมือนเลื่อยยนต์ น้ำหนักเบา ด้ามจับกระชับมือ ใช้งานคล่องตัว ไส้ในมีแบต สิบ ก้อน ใช้งานได้นาน ถ้าชาร์จเต็มใช้ได้นาน สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีเลยค่ะ มอเตอร์ไร้แปรงถ่าน กำลังสูง สามารถตัดได้ตั้งแต่กิ่งไม้จนท่อนไม้ขนาดใหญ่ไม่เกิน สิบ นิ้ว มั่นใจปลอดภัยกับระบบตัดการทำงานทันทีเมื่อเกิดอาการคิกแบ็ก
Nakita คักอีหลีละเบ้อติ๊งติ๊ง